อี พี นี้มาดูต้นชมพู่ก่อนฉีดนี่ก่อนฉีดผมให้ดูใบก่อนเนี่ยไปเป็นอย่างนี้ มาอย่างนี้แต่หลังจากฉีดแล้ว มันจะมีความลื่นของอ่าสารเคลือบใบของโพลิเมอร์ ช่วยในเรื่องของอ่ากันแมลงกันเพลี้ยเขาจะเคลือบไว้เนี่ยยังยังมีอยู่เลยสิบห้าวันเนี่ยอ่าผมให้ดูนี่นี่จะสวย นี่นี่นี่เลย แล้วก็ผลประโยชน์ที่ได้ตามมาก็คือเนี่ยจะมีแทงช่อเนี่ยตาดอกตาดอกเนี่ย เนี่ยเนี่ยให้ดูกันแล้วก็สารตัวนี้ไม่ไปทำลายมดเนี่ยที่เป็นตัวผสมเกสรเนี่ยเนี่ยยังอยู่เลยเพราะว่าเขาเป็นอินทรีย์ไม่มีสารเคมีไม่ฆ่ามดก็ทำให้เราสามารถผสมเกสรติดลูกได้โดยง่ายแล้วผมจะให้ดูอ่าเนี่ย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 จะมียอดแตกออกมาตลอดอ่า ก็ใช้คู่นี้เหมือนเดิมเทคโนกรีนและไบโอกรีนของบ้านสุขภาพรังพัฒน์ถ้าท่านใช้ตัวนี้เขาช่วยในเรื่องของอาระบบรากทำให้ดินโปร่งเพิ่มออกซิเจนในดินกันเชื้อรากันแมลงเพื่อกระตุ้นให้ออกดอกเพิ่มกำไรลด ค่าใช้จ่ายของเราในการซื้อปุ๋ยเคมีตัวนี้สามารถชะล้างสารเคมีในดินให้สลายไปได้ท่านจะ มีเห็นผลอย่างนี้อ่าเห็นผลอย่างนี้สำหรับพืชที่ว่าพร้อมที่จะแทงช่อดอกหรือต้นไหนที่ไม่ออกดอก ก็ สามารถใช้ได้